เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่อง The Best ของ Makeup ปี สองพันสิบห้า กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรส้มใช้ส้มชอบมากนะคะ เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนะคะสำหรับรองพื้นนะคะ ที่ส้มใช้ส้มชอบมากๆ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ ก็นี่เลยนะคะของ Espoir นั่นเองนะคะ ก็เป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ เป็น Espoir Pro Tailor Liquid Foundation อี เอ็กซ์ นะคะตัวนี้จะมีสารกันแดด ยี่สิบห้า ตัวนี้จะมีสารกันแดด เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกด้วยนะคะ ก็เป็นแบรนด์เกาหลีที่ใช้คู่กับแปรงของเขานั่นเองนะคะ ก็เป็นรองพื้นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่า เน้นไม่ได้เน้นปกปิดอะไรมากมายก็คือเป็นงานผิวซะมากกว่า คือแบบบางๆ แต่คือมันปรับผิวให้เนียนขึ้นเลยนะคะ พวกจุดด่างดำเล็กก็ถือว่าปกปิดได้ดี แต่ว่าถ้าเป็นพวกรอยสิว ที่เห็นชัดๆอะยังไงต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยอยู่ดีค่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะ รองพื้นส้มแนะนำตัวนี้ ถ้าเป็น บี บี Cream นะคะส้มยกให้ตัวนี้เป็น The Best นะคะ เป็นของ Mille นั่นเองค่ะ Whitening Rose บี บี Cream นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็ว่าคือตัวนี้มันจะช่วยแบบว่าปกปิดได้ค่อนข้างดี แล้วก็ผิวดูเนียน แล้วก็หน้าไม่ drop ไม่เทาด้วย ซึ่งมันมีไม่กี่แบรนด์ที่ส้มชอบนะแล้วก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งส้มชอบมากจริงๆของ Mille นะคะ ต้องลองดู แล้วก็ The Best ของ ซี ซี Cream นะคะที่ส้มชอบจริงๆก็คือตัวนี้ใช้ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะคะจนกระทั่งถึงเนี่ยปีนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะเนี่ยเป็นหลอดที่สองที่ส้มใช้แล้วนะคะ ก็อันนี้จะเป็นของแบรนด์ Heme นะคะ Silk Second Skin Color Correction Cream ตัวนี้มันจะมีสีสีเดียวนะคะ เป็นสีนูดก็คือข้อดีคือมันจะมีฟองน้ำในตัวก็คือเวลาใช้ก็แบบอย่างนี้เลยนะคะ ง่ายดีก็พกพาได้สะดวกด้วย แล้วก็ ชอบตรงที่มันใช้แล้วหน้าไม่ไม่ไม่ drop แล้วมันก็จะกลืนเข้ากับสีผิวเราไปเลยนะคะ แล้วก็คุมมันได้ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวใช้ได้หมดเลยผิวผู้ชายก็ใช้ได้ตัวนี้นะคะ เพราะมันจะแบบไม่ไม่ดูขาววอกจนเกินไป คือมันจะเนียนกับผิวเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ส้มชอบใช้ค่ะ ถัดมานะคะถ้าเป็นกันแดดนะคะส้มชอบตัวนี้มากเลยของ The Face Shop นั่นเองนะคะ จะเป็น The Face Shop Natural Sun Eco เป็น Ice Air Puff Sun นั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะเราจะต้องกดปั๊มอย่างเงี้ย กันแดดมันจะขึ้นมาข้างบนตรงฝาข้างบนแล้วเราก็แต้มแบบนี้ค่ะ แล้วมันจะเย็นผิวมากๆเลย แล้วก็มันไม่ทำให้ผิวหน้ามันเยิ้มระหว่างวันด้วยเป็นตัวนี้ส้มชอบใช้มากนะคะของ The Face Shop นะคะ ลองลองใช้ดูใช้แล้วมันสบายผิวจริงๆ แล้วก็แบบ ใครที่ไม่ชอบกันแดดที่เหนอะๆนะแนะนำตัวนี้เลย มานะคะถ้าเป็นกลุ่มของ Primer นะคะส้มเลือกไม่ถูกให้ สอง ตัวนี้นะคะนี่จะเป็นของ Too Faced นะคะ Hangover นั่นเองก็จะเป็น primer ลงลงก่อนที่เราจะลงรองพื้นนะคะ ตัวนี้มันจะเกลี่ยง่ายแล้ว texture เขาจะแบบค่อนข้างบางเบาค่ะทาแล้วก็แบบค่อนข้างซึมเข้าผิวได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ผิวจะแบบชุ่มชื้นด้วยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น Illamasqua Hydra Veil นั้นตัวนี้คือแบบดีมากนี่กระปุกที่สองแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้มันจะแบบ เป็นกึ่งกึ่งบำรุงผิวในตัวด้วยนะคะ คือมันจะช่วยทำให้แบบผิวชุ่มชื้นอะแล้วเวลาเราลงรองพื้นลงเมคอัพไปอะค่ะ มันจะผิวมันยังสดใหม่เหมือนเราเพิ่งแต่งหน้าใหม่ๆเลย คือตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าควรมีมากๆ ยิ่งคนที่ผิวแห้งนะ แบบควรจะต้องมีอันนี้ติดตัวไว้ที่บ้านก่อนแต่งหน้าเลยนะคะ ก็เป็นอีกสองตัวที่เป็น primer ที่ส้มอยากแนะนำทุกคนได้ลองใช้ดูค่ะ แล้วก็พูดถึงแป้งฝุ่นนะคะ ที่แบบส้มให้ the best จริงๆ แล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ ก็นี่เลยของ ทรี นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแป้งฝุ่นแบบโปร่งแสงนะคะ แล้วมันก็คุมมันดีมาก คือแบบว่าหน้าไม่มันเลยอะทั้งวัน คือเป็นอันที่แบบว่า work มาก แล้วก็บางเบา มันมันสบายผิวอะค่ะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าหนักหน้าเลย ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ส้มชอบมากนะคะ ก็ใช้มาสองกระปุกแล้วนะคะ ลองดู ถ้าเป็นแป้งอัดแข็งนะคะ ผสมรองพื้นนะคะ ส้มชอบตัวนี้นะคะ ของ Physician Formula นะคะ Youthful Wear เองก็คือมันจะเป็นแป้งผสมรองพื้นที่แบบไม่หนักผิวอะแล้วก็จะทำให้ผิวหน้าดูเนียนทั้งวันด้วยนะคะ ตัวนี้คือแบบเป็นอีกตัวที่แบบว่าหลายๆคนชอบแหละส้มว่าถ้าใครได้ลองต้องชอบตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งส้มชอบใช้เป็นแป้งอัดแข็งที่ไม่ผสมรองพื้นนะคะ เป็นแป้งเนื้อโปร่งแสงที่แบบคุมมันได้ดีมากพูดเลยนี่ตลับที่สองแล้วนะคะ ของ หนึ่งศูนย์สองแปด นั่นเองนะคะ แต่ว่าคือตลับนี้จะเป็นตลับ Limited Edition เป็นของคิตตี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไปซื้อที่ช็อปมันจะเป็นแบบ ตลับสีชมพูหรือฟ้าจำไม่ผิดอะคุมมันดีมาก และผิวมันจะดูเนียนละเอียดขึ้นรูขุมขนมันก็จะดูเล็กลงด้วยนะคะ อยากให้ลองใช้ดูค่ะ แล้วก็ cushion นะคะ the best ของ cushion คือใช้ตลอดเลยอะนะคะ ต้องเป็นรุ่นนี้นะที่ส้มชอบมากคือเป็น Hera ของแบรนด์ Hera นะคะ ยู วี Mist Cushion สูตร Ultra Moisture นั่นคือมันจะเป็นสูตรที่บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นตลอดทั้งวันคือน่าจะฉ่ำแล้วมันก็เนียนทั้งวันเลย แต่ว่า ถามว่าคุมมันอะไรมากไหมก็เอาจริงๆอะ cushion มันก็ไม่ได้คุมมันอะไรมาก ถ้ามันถ้าถ้าจะให้คุมมันต้องเป็นสูตรที่เป็นเนื้อ matte นะคะ แต่อันนี้ส้มต้องการให้แบบผิวส้มชอบให้ผิวแบบฉ่ำๆน้ำหน่อย แล้วก็แบบเนียนหน้าไม่ drop ไม่หมองไม่เทาอ่ะ ตัวนี้นะคะ คือส้มก็ใช้มาหลายหลายตัวแล้วคือไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามสิบ อันแล้ว แต่คือสุดท้ายก็กลับมาใช้ตัวเดิม เพราะว่าไม่รู้นะคือจะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่ว่าคุณคุณลองใช้แล้วคุณชอบ คือเลือกให้มันเหมาะกับสภาพผิวของตัวคุณเองจะดีที่สุดนะคะ ยังไงก็แนะนำว่าลองใช้ดู แต่ว่าถ้ายังไม่เคยใช้ก็ลองลองอาจจะลองตัวนี้ดูก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวนี้ส้มชอบใช้มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะแนะนำตัวนี้ให้กับลูกเพจบ่อยๆเลยนะคะ ตัวนี้อุปกรณ์เขียนคิ้วกันบ้างนะคะ ส้มเลือกมา สาม อย่างด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าเป็น the best จริงๆ ถ้าเป็นลักษณะของที่เขียนคิ้วแบบเป็นเนื้ออายแชโดว์เป็นฝุ่นนะคะส้มจะใช้ของเป็น Benefit Brow Shaping Kit นะคะ ก็ เอ่อมันจะมีแบบเป็นตัวนี้จะเป็นแบบเนื้อแว็กซ์นะคะตัวนี้จะเป็นแป้งเอ่อตัวเนื้อฝุ่นนะคะนะคะ ก็คือแบบว่าแว็กให้คิ้วมันมี shape แล้วก็ลงฝุ่นไปแล้วสีมันติดทนทั้งวันด้วย ก็คืออย่างวันนี้ส้มก็ใช้ตัวนี้เขียนนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วที่เป็นดินสอนะคะส้มส้มชอบของ Anastasia นะคะ แบบตัวนี้นะคะจะมีชื่อว่า Lasting Brow Liner นั่นเองค่ะ ด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็น ตัวดินสอแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแปรงสำหรับปัดคิ้วนั่นเองค่ะ ที่ส้มชอบตัวนี้คือเนื้อเขานุ่มเขียนง่ายสำคัญคือแบบติดทนด้วยกันน้ำด้วยนั่นเองนะคะ ก็พอส้มลองใช้ส้มก็แบบฉีดสเปรย์น้ำแร่ทั้งวันอะไม่หลุดดีมากตัวนี้ไปเล่นสงกรานต์ได้เลยอะ <laughs> นะคะตอนนี้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นมัสคาร่าสำหรับเขียนคิ้วส้มก็ชอบนี่เลยของมิลเล่นั่นเองค่ะ เป็น ทรี ดี Brow Mascara นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นมัสคาร่าปัดคิ้วแบบนี้นะคะ ก็ใช้ง่ายด้วยแล้วก็สีสวยนะคะ เป็นธรรมชาติสีน้ำตาลเข้มจริงๆมันจะมีสีน้ำตาลอ่อน แต่เราก็ต้องเลือกให้เข้ากับสีผมของเรานะคะส้มมาใช้เป็นสี Deep Brown นั่นเองนะคะ ตัวนี้สำหรับใครที่แบบผมเข้มเหมือนส้มก็ใช้เป็นสีนี้จะค่อนข้างโอเคเหมาะกับสีผมด้วยนะคะ ถัดมานะคะในกลุ่มของอายไลเนอร์นะคะ ก็ขอแบ่งนี้ละกัน ถ้าเป็นอายไลเนอร์แบบดินสอนะคะ ที่ส้มใช้แล้วส้มรู้สึกว่ามันมันติดทนกันน้ำแล้วก็แบบไม่เป็นแพนด้าระหว่างวันส้มให้ของนี่เลย หนึ่งศูนย์สองแปด Waterproof Extreme Eyeliner Pen ตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นดินสอเขียนขอบตานะคะ ที่สีดำสนิทเนื้อ matte ดำด้านเลย แล้วก็แบบดีมากติดทนด้วยนะคะ ตัวนี้อยากให้ได้ลองใช้ดูค่ะ แล้วก็อายไลเนอร์ที่เป็นแบบปากกาเมจิกส้มชอบมากๆนะคะ นี่เลย คือไม่ใช่ชอบแค่ packaging นะ แต่ว่าแบบของเขาดีจริงๆ นี่เป็นอายไลเนอร์เซเลอร์มูนนะคะนี่ คือสีแบบ ดำด้านสนิทแล้วเข้มสีเข้มติดทนกันน้ำคือแบบ อันนี้ดีมากชอบมากเลยนะคะ ไปซื้อที่ อันนี้ไปซื้อที่ Duty Free ที่ดอนเมืองมานะคะ แล้วก็ถ้าเป็น the best ของ highlighter ที่แบบไฮไลท์หัวตานะคะ ให้แบบวิงวิงหน่อยส้มก็จะมี สอง อันที่ชอบนะคะ ก็จะมีของ Cosluxe นะคะ ก็จะเป็น Cosluxe Auto Pencil Eyeliner Waterproof and Long Lasting นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี ออกเงินเงินหน่อยนะคะ ตัวนี้ สีเขาจะแบบสวยมาก สีเงินเงินแล้วก็ มันจะติดทนด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นประกายแบบ shimmer ด้วยนะคะ ก็ยังไงลองดูแล้วกัน Cosluxe ก็เป็นแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งที่คุณภาพดีค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ส้มแบบยกให้เป็น the best ก็คือเป็นแบบจิ้มจุ่มนะส้มเลือกแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เป็นน้ำนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นของ Missha ก็เป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ Pearl Eyeliner ค่ะทำให้แบบตาดูสว่างขึ้นด้วย แล้วก็ดูแบบปิ๊งปิ๊งดีสวยดีนะคะ ตัวนี้ของ Missha ค่ะ The best ของ Mascara ที่ส้มใช้มาตลอดปีที่แล้วนะคะ ที่ส้มยกให้เป็น the best เลย ก็เป็นของ Lancôme ตัวนี้นะคะ คือตัวนี้มันดีมากจริงๆอ่ะด้วยดีไซน์ที่แบบโค้งแบบนี้มันทำให้เราปัดได้ง่าย แล้วก็มันทำให้ขนตาแบบโค้งงอน แล้วก็ดูหนาดู งอนขึ้นดูยาวขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ติดทนไม่เป็นแพนด้าด้วยตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ส้มชอบมากนะคะของ Lancôme ค่ะ เอาล่ะมาถึง blush on กันบ้างนะคะ ก็จริงๆอ่ะเลือกไม่ถูกอีกแล้วนะคะ ก็ยกให้เป็น สอง แบรนด์นี้ละกันที่ส้มชอบนะคะที่จะเป็น Illamasqua Powder Blusher นะคะ สี Smile นั่นเองก็จะเป็นสีที่เป็น limited ของประเทศไทยด้วยมีที่ไทยที่เดียวแต่ไม่ไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังนะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่ส้มใช้บ่อยก็จะเป็นของ Laura Mercier นะคะ สี Lotus Pink ค่ะ ก็จะเป็นสีแบบออกชมพู อมส้มนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็จะแบบสีค่อนข้างสวยแล้วก็ติดทนทั้งคู่เลยก็เลยแบบให้ทั้งสองอันนี้เป็น the best ของปีที่แล้วนะคะ